บริษัท New Success World จำกัด ผู้ผลิตถั่งเช่า Global Plus เสนอรายการ คุยกับประธานเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญ
สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทั้งหลายที่ติดตามณตนอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็มีโอกาสอันดีที่จะได้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับเรื่องสุขภาพนั้นสำคัญมากตอนนี้เรากำลังอายุมากกันขึ้นทุกวันและผู้สูงอายุของเราก็กำลังมีเพิ่มมากทุกวันมันไม่ได้สูงอายุธรรมดามันป่วยความเจ็บป่วยมันตามมาด้วยครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้ติดตามมาตลอดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพก็คือเรื่องของถั่งเช่าครับถั่งเช่า Global Plus ครับวันนี้เรามีโอกาสดีที่ได้มาคุยกับท่านประธานนะครับซึ่งเป็นผู้ที่บุกเบิกเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ผมพูดอยู่เสมอว่าผมชื่นชมในความเป็นนักธุรกิจที่ต่อสู้จนประสบความสำเร็จครับขอคุยกับประธานเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญสวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับทำถั่งเช่ามากี่ปีแล้วครับนับตั้งแต่วันที่เริ่มขายเลยเริ่มพร้อมที่จะให้คนได้ดูแลสุขภาพ
ก็น่าจะเกือบ10 ปีครับ
โอ้โหครับเกือบ10 ปีนี่นิ่งหรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ถือว่าเราเติบโตมาพอสมควร
ยังสามารถพัฒนาได้อีกเหรอครับ
คือถั่งเช่ามัน ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
อ๋อ
เราสามารถพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพก็ดีนะหรือสายพันธุ์ต่างๆหรือแม้กระทั่ง
ครับ ครับ
เขาเรียกสารออกฤทธิ์ต่างๆที่อยู่ในถั่งเช่ามันก็สามารถพัฒนาสารพวกนี้ให้มันสูงขึ้นได้อีก
เหรอครับโอ้โหอย่างนี้
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถั่งเช่าที่ทิเบตที่ว่าราคาเป็นหลายๆล้านเนี่ยมันก็ไม่มีการพัฒนาเลยสิครับมันก็อยู่ข้างบนนั้น
คือถั่งเช่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแน่นอนครับมันไม่มีใครไปใส่ปุ๋ยไปอะไรมันอยู่แล้วถูกไหมครับ
อ่า ครับ
มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ สารอาหารมีแค่ไหนมันก็กินแค่นั้น
อืม
นะเพราะนั้น ก็จะไม่เกิดเขาเรียกก็จะไม่เกิดการพัฒนา
งั้นถ้าเราพัฒนาไปมันก็จะกลายเป็นเราไม่ใช่ถั่งเช่าแท้สิมันกลายเป็นพัฒนาขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกับข้างบน
นะครับ คือ อย่างนี้ครับเราต้องเข้าใจ concept ก่อนว่า เราถามตัวเองว่าวันนี้เรากินถั่งเช่าเราต้องการอะไรจากถั่งเช่า
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้เรากินถั่งเช่าเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจากถั่งเช่าก็คือสารออกฤทธิ์ต่างๆในถั่งเช่า
อืมครับ
ถูกไหมครับเราต้องการถั่งเช่านะต้องการสารในถั่งเช่าเพื่อที่จะมาดูแลร่างกายเพราะฉะนั้นแน่นอนครับคำตอบคือสารออกฤทธิ์นะครับนะสำคัญที่สุดเวลาอยู่ในร่างกายแล้วเนี่ยถ้าภาษาแพทย์เขาเรียก
ครับ
effective dose
ครับ
หรือโดสที่มันส่งผลเอฟเฟกต์ต่อร่างกายว่าคุณต้องกินเท่าไหร่มันถึงจะได้ผล
ครับ
ถูกไหมครับนะ
อืม
ทีนี้เรามาโฟกัสกันตรงนี้ว่าในถั่งเช่ามีสารอะไรบ้างแล้วเราต้องกินเท่าไหร่มันถึงจะส่งผลนะครับนะที่ทำให้ร่างกายตอบสนอง
อื ม
ซึ่งจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่แตกต่างระหว่างถั่งเช่าที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงกับถั่งเช่าที่เกิดจากธรรมชาติ
ครับ
นะเพราะถั่งเช่าธรรมชาติเนี่ยนะครับเรามองเรื่องการพัฒนาเขาจะไม่มีเรื่องการพัฒนา แต่ถั่งเช่าที่เกิดการเพาะเลี้ยงมีการปรับสูตรมีการปรับเรื่องของอาหารมีการปรับอุณหภูมิความชื้นปรับระบบแสงปรับทุกอย่างเพื่อให้ได้สารออกฤทธิ์เนี่ยสูงขึ้น
อืม
นะสารยิ่งสูงขึ้นแน่นอนครับร่างกายเรายิ่งได้ผลมากขึ้น
ครับ เท่ากับว่าฟังแล้วเหมือนกับท่านประธานเอาถั่งเช่าในธรรมชาติมาพัฒนาขึ้นใช่ไหมครับพัฒนาให้มันสารออกฤทธิ์ดีขึ้น
คือจริงๆ ใช่ครับคือจริงๆถั่งเช่ามันคือต้นเดียวกันนะครับ
อ๋อ ครับ
มันคือต้นเดียวกันมันคือสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันแยกออกมาเรื่องของกระบวนการในการเพาะเลี้ยงเท่านั้นที่ต่างกัน
อื ม
นะครับ
อ๋อมันกลายเป็นเหมือนมันก็คือถั่งเช่านั่นเอง
มันก็คือมาจากทิเบตเหมือนกันแต่ถ้าเรามาปรับเปลี่ยนเรื่องของวิธีการเลี้ยง
อ๋อ ครับ
นะครับปรับเปลี่ยนเรื่องของวิธีการในการที่จะนะปัจจัยต่างๆที่มันจะส่งผลที่ทำให้ถั่งเช่าเนี่ยนะคุณภาพสูงขึ้น
อืม ปัจจุบัน Global Plus เนี่ยนะครับปรับเปลี่ยนมาหลายช่วงหรือยังพัฒนามามากหรือยัง
Global Plus เนี่ยถ้าพูดถึงว่า shelf life ของเขานะครับนะตอนนี้ก็ปรับมาน่าจะรุ่นที่ 4 พูดง่ายๆปรับมาอยู่4รุ่นด้วยกัน
ครับ โอ้โห ครับ ครับ
นะครับจากถั่งเช่าสีทองมาเป็นสีขาวจากสีขาวมาเป็นไฮบริดจากไฮบริดมาเป็นฟิวชั่น
โอ้โห อืม
แล้วก็จะมีอีกหลายๆสายพันธุ์ที่เราวิจัยและพัฒนาต่ออีกจากฟิวชั่นไปอีกซึ่งแน่นอนครับไปเรื่อยๆพัฒนาต่อไป
โอ้โห โอ้โห จริงๆมันน่าจะมีการ มีหลายคนน่าจะมาทำถั่งเช่ากันเพราะฟังดูแล้วมันก็น่าจะมีการพัฒนาขึ้นนะฮะแต่ทำไมยังน้อยอยู่
คือผมมองว่า
โดยเฉพาะผมว่าในประเทศไทยนี่ก็ยังไม่กี่เจ้านะที่มี
ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่เก่งนะครับ
ครับ
คนไทยเก่งคนไทยมีฝีมือแต่สำคัญที่สุดเลยของการพัฒนาถั่งเช่าสำคัญคือตลาด
อืม อืมครับ
คือพอเราคุยแล้วโอเคคุณพัฒนาถั่งเช่าได้พอสุดท้ายพอถามกับว่าคุณทำถั่งเช่าเนี่ยคุณเอาไปขายใคร
เออใช่ใช่ก็ขายคนแหละอยากมีสุขภาพดีไง
คุณ ใช่ครับพอถามว่าคุณเอาไปขายใครทีนี้พอยิงคำถามนี้ไปปุ๊บคำตอบคือใช่
ครับ อืม ใช่ครับ
ปลูกแล้วจะไปขายใครคุณมีตลาดรองรับไหม
อืม
สมมติว่าคุณบอกว่าคุณขายคนที่อยากดูแลสุขภาพแต่ว่าคนที่อยากดูแลสุขภาพเขาเข้าใจถั่งเช่าดีแค่ไหน
ครับ
คุณมีวิธีการในการนำเสนอยังไง
อืม
ถูกไหมครับคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการปลูกอย่างเดียว
ครับอืม คือจะทำยังไงให้เขาเข้าใจ
ถูกต้องครับ
ว่าถั่งเช่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันก็น่าจะหนักนะเป็นงานหนักผมเห็นคุณเอกสิทธิ์โอ้โหต่อสู้มาหลายปีเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ คือ
โอ้โห
ถ้าผมในมุมปลูกผมว่าปลูกไม่ยากหรอกครับใครก็ปลูกได้
ครับ
ใครก็เพาะได้ถั่งเช่าเนี่ยแต่สำคัญว่าคุณมีทักษะมีเทคนิคในการที่จะนำเสนอถั่งเช่าในการที่จะโปรโมทในการที่จะเล่าเรื่องราวถั่งเช่าเนี่ยอันนี้แต่ละคนจะพูดไม่เหมือนกัน
ครับ อืมทำไมเป็นอย่างนั้น
ทำไงให้คนสมมติเราคุยกับคนคนนึง
ครับ
ทำไงเราคุยให้เขาเข้าใจแล้วเขาซื้อถั่งเช่าเราได้อันนี้
ใช่ใช่ครับ
ทักษะตรงนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับนะซึ่งสำคัญมากที่สุด
มันก็มีข้อแตกต่างเยอะมาก
ใช่ครับ
ตอนนี้เห็นเดินสายนะครับ นอกจากแนะนำที่สำนักงานที่กรุงเทพแล้ว ส่วนมากเลยคุณเอกสิทธิ์ก็จะออกไปต่างจังหวัด แล้วก็ได้รับความสนใจขึ้นเยอะมากจากคนที่สนใจสมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อไปรับประทานเงี้ยครับ
คื
อันนี้
อจุดหนึ่งเนี่ยผมมองว่า ผมมั่นใจว่าทุกคนนะ อยากกินถั่งเช่าทุกคนแหละถ้าเขาเข้าใจว่าถั่งเช่าดียังไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะสิ่งแรกที่เราออกไปลงพื้นที่เราออกไปหา
ครับ ครับ
คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
นะครับนะซึ่งคนพวกนี้เขาไม่ได้มีความรู้อะไรเรื่องพวกนี้ นะครับการที่เราไปคือหนึ่งเราไปบอกเขาว่าถั่งเช่าเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม ครับ
นะมันแตกต่างไงกับโอเคมันคือสมุนไพรแล้วมันต่างไงกับสมุนไพรที่คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายทานอยู่
อืม
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ
เรากินกันมาทุกวันเรากินมาทั้งชีวิตถั่งเช่ามันต่างไงกับสมุนไพรพวกนี้
อืม อืม
เราไปบอกความแตกต่างให้เขาแล้วเราก็ไปบอกว่านะทำไมเราต้องกินมันด้วยกินกับไม่กินต่างกันยังไงคือเราไป
ครับ อืม
ไปบอกเขาให้ได้
ครับ
นะครับไปสื่อสารกับเขาให้ได้ว่า
สังเกตดูมันก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าถั่งเช่าที่กิโลละเป็นล้านๆเนี่ยนะครับแต่ของคุณเอกสิทธิ์เนี่ยราคาทานเดือนนึงไม่ถึง500ก็มีใช่ไหมครับขายราคาที่ถูกมากเลยทำได้ยังไงครับถึง
คือส่วนหนึ่งเนี่ย
ราคาถูกและจะดีเหรอครับ
จุดเริ่มต้นมันเกิดจากว่า ถั่งเช่าที่มันเกิดขึ้นเองถั่งเช่าที่มันเกิดตามธรรมชาติ
ครับ
ถูกไหมครับถั่งเช่าทิเบตเนี่ยที่ทุกคนรู้จัก ราคากิโลนึงเป็นล้าน ถูกไหมครับนะเกิดจากการหนึ่งมันอยู่บนภูเขา
อืม ใช่
มันอยู่บนที่สูง
ครับ
นะครับมันมีจำนวนน้อยมันเก็บยากมันหายาก นะครับงานวิจัยมีเยอะแยะมากมายซึ่งจุดพวกนี้มันทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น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 เรื่อยๆ
อืมอืม
นะถามว่า ราคากิโลนึงเป็นล้าน นะครับมันไม่มีใครสามารถซื้อได้หรอกครับ ถูกไหมครับเราพูดถึงว่า
โอ้ ครับ
คนไทยหรือว่าทั่วโลกส่วนใหญ่ไม่มีทางเอื้อมถึงกับราคานี้
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาถั่งเช่ามาเพาะเลี้ยง
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นเพราะของแท้ของจริงของ original นะที่มันเกิดธรรมชาติราคามันเอื้อมไม่ไหวครับมันไปไม่ถึง
ครับ
ก็เลยทุกคนอยากกินไม่อยากกินแต่ทำไงได้ล่ะไม่มีตังค์ซื้อก็เลยมาหันมาเพาะกันนี่คือจุดเริ่มต้นนี้ข้อดีครับพอมาเพาะปุ๊บสิ่งที่เราได้คืออะไรมันกลายว่าถั่งเช่าที่เพาะเลี้ยง
อืม อืม
ดันนะครับมันมีสารออกฤทธิ์สูงกว่าถั่งเช่าที่เกิดธรรมชาติ
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาเลยทำให้ถั่งเช่าเพาะเลี้ยงเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในตลาดนี้ได้
ครับ เอ๊ะทราบว่ามีฟาร์มอยู่ที่ปราจีนบุรีใช่ไหมครับผมก็เคยไปดูมานะครับท่านผู้ชมครับเป็นฟาร์มทำถั่งเช่าโดยเฉพาะเลยเป็นการปลูกถั่งเช่าเพาะเลี้ยงถั่งเช่านะครับตอนนี้ยังมีความเคลื่อนไหวพัฒนาอยู่มากไหมครับเพราะไม่ได้ไปนานแล้ว
ฟาร์มก็ตอนนี้เราก็ขยายตัวอยู่นะครับก็คือขยายฟาร์มตาม
ขยายเลยครับ
จำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับอย่างที่บอกว่าเรายังวิจัยและพัฒนาต่อ นะครับ
ไม่ได้ทำฟาร์มแล้วมาเยอะกระจายออกมาให้มันเต็มเยอะทีเดียวไปเลยอย่างนั้นค่อยๆเป็นไปเหรอครับ
คือการขยายฟาร์มหนึ่งนะครับนอกจาก ไอ้พื้นที่ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
นะครับการขยายฟาร์มหลักๆคือเราดูจากฐานลูกค้าเป็นหลัก เพราะว่าถ้าอย่างที่ผมบอกว่าไอ้ปลูกมันปลูกไม่ยากหรอกครับ
อืม
ถั่งเช่ามันปลูกง่ายแต่ถามว่าปลูกแล้วจะไปขายใครนะครับอันนี้คือประเด็นหลักนี่ว่าถ้าฐานลูกค้าเราโตขึ้นโอเคเราก็เพิ่มกำลังการผลิต
<laughs> ใช่ ครับ อืม อ๋อครับ
ฐานลูกค้าโตขึ้นเราก็เพิ่มกำลังการผลิต
ครับ ครับ
นะครับให้มันสัมพันธ์กันเพราะถ้าเราเพิ่มกำลังการผลิตแต่ลูกค้าเราไม่มีก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะเพิ่มกำลังการผลิต
โอ้เป็นแนวคิดอีกแบบหนึ่งนะครับคือเราผลิตตามจำนวนของลูกค้าที่กำลังสนใจและกำลัง
ใช่ครับ
ออกมาเป็นบริโภคอยู่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าหากว่าเราสนใจจริงๆไปดูได้ไหมครับเพราะว่าเขาบอกปัญหาคือเราไม่รู้ว่าในแคปซูลถั่งเช่านั้นที่เราสั่งมาเนี่ยมันมีอะไรมั่งอย่างเงี้ย
คือตอนนี้เราเปิดให้เข้าชมทุกเดือน
นะฮะ เหรอฮะ
นะครับสามารถเข้าไปติดต่อขอเยี่ยมชมฟาร์มได้นะครับเราจะพา พวกท่านไปดูตั้งแต่กระบวนการแรก นะครับ
ครับ
นะไปดูเลยว่าถั่งเช่าเนี่ยวิธีการเพาะเลี้ยงเพาะยังไงนะเราจะเริ่มไล่ดูตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระทั่งถึงอบเป็นผง แล้วก็เอาผงนะครับมาอัดแคปซูล
อืม
นะครับนะอบแล้วบดเสร็จเอามาใส่แคปซูลคือให้ท่านเห็นทุกกระบวนการเลยนะตั้งแต่ต้นจนจบคือผมมองว่าไม่ว่าเราจะทานอะไรก็ตาม
อืมครับ
นะครับนะซึ่งถ้าเราได้เห็นกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราทานแล้วเราสนิทใจ
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
ถูกไหมครับเรารู้ว่าเขาใส่อะไรให้เรากินนะครับซึ่งผมมองว่า
ครับ
เราเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ให้ผู้บริโภคได้เห็นในมุมตรงนี้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเรามานึกดูแล้วเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยโอเคบางคนกินมาเป็น10
อืม
ปีเลย
ครับ
ถามว่าบางคนโรงงานก็ไม่เคยเห็น
ใช่ใช่ครับ
นะมาเป็นกล่องและมาเป็นขวดและกินไปซึ่งไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้
เออ ส่วนมากก็เป็นความลับกัน
แต่ที่เนี้ยเราพยายามที่จะเปิดเผยทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คนกินเห็นว่าหนึ่งบริษัทไม่มีอะไรมีความลับกับคนกิน
เนี่ยเออ ครับ
บริษัทไม่มีอะไรมาปิดบังคนกิน
อือ
นะทุกอย่างที่เราสามารถเปิดเผยได้เราพยายามเปิดเผยให้ทุกคนเห็นหมดให้รู้ว่าเนี่ยทุกอย่างเราแบให้คุณเห็นหมดทุกขั้นตอน
เห็นทุกขั้นตอนเลยนะครับด้วยความตั้งใจว่ามั่นใจว่ามันทำได้อย่างนั้นจริงๆใช่ไหมครับแล้วก็ท่านได้รับประทานสิ่งที่ท่านได้เห็นไปจริงๆเพราะคนไปเห็นปั๊บก็นึกในใจว่าเราก็ทำได้นี่นะทำไมต้องมาซื้อเขาถ้าเป็นอย่างนี้เราซื้อขอซื้อไอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถั่งเช่าตัวเล็กๆไปปลูกเองได้ไหม <laughs> ไปเพาะเลี้ยงเองมัน
คือไอ้เรื่องเพาะเลี้ยงทำได้ครับแต่ทีนี้สิ่งที่ต่างกันระหว่างแต่ละฟาร์มแต่ละฟาร์มแต่ละฟาร์มคือคุณภาพ
อ๋อครับ
คือคุณเข้าใจว่าเลี้ยงยังไงแต่ว่าแต่ละคนเลี้ยงเหมือนกันไหมก็จะไม่เหมือนกันอีก
ฮะ อ๋อครับ
ถูกไหมครับเพราะเทคนิคทักษะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืมครับ
นะ มาตรฐานอาถามว่าวันนี้ ในประเทศไทยมีฟาร์มเยอะไหมโอเคในประเทศไทยก็มีฟาร์มถั่งเช่าพอสมควรแต่ว่าฟาร์มทุกฟาร์มมาตรฐานเดียวกันไหมคำตอบคือคนละมาตรฐาน
ครับ เออแปลกเนาะ
มาตรฐานแต่ฟาร์มไม่เท่ากัน
ครับอืม
ถูกไหมครับเพราะหนึ่งอย่างของเราเราได้มาตรฐานฮาลาล
ครับ
นะครับเราได้มาตรฐาน ISO ซึ่ง
ครับ
ที่อื่นไม่มีอย่างเงี้ยครับแน่นอนครับคุณภาพก็ไม่เท่ากันแล้วเพราะมาตรฐานต่างกัน
อืม อืมอย่างนี้ผมว่าทางที่ดีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเราซื้อเขาดีกว่า <laughs> มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะดูเขาแล้วมาทำเองคุณภาพมันก็อาจจะไม่เท่าของเขาเขาผู้มีประสบการณ์ทำอยู่ทุกวัน
คือในมุมผมมองว่า ราคาที่เราขายนะวันนี้เราไม่ได้ขายแพง
นั่นน่ะสิครับแปลกมาก
ซึ่งบางทีท่านปลูกเองอาจจะแพงกว่าที่ท่านซื้อก็ได้
เออ อ๋อ
เพราะอะไรครับเพราะเวลาท่านปลูกนะท่านปลูกน้อย
ครับ
ท่านไม่ได้ปลูกเยอะ นั่นแหละครับการปลูกน้อยต้นทุนคุณสูง
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับแต่เราปลูกกันดีโอ้โหเป็นล้านล้านขวดคือเราปลูกเยอะต้นทุนเราต่ำครับ
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเราเพาะเองท่านเพาะเองนะครับแน่นอนครับนะราคาท่านเพาะเองอาจจะแพงกว่าท่านซื้อเราก็ได้
เผลอๆเสี่ยงเพราะว่าความชำนาญของเราเนี่ยมันไม่เท่ากับคนที่เขาล้มลุกคลุกคลานเขา
ใช่ครับ
คลุกคลีกับถั่งเช่าในฟาร์มใช่ไหมครับเราไปทำเองเนี่ยมันก็จะกว่าจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องใช้เวลานานและลงทุนสูงด้วย
ใช้เวลานานครับใช่ครับเพราะว่าอย่างของเราอ่ะกว่าเราจะเป็นรูปเป็นร่างกว่าเราจะ
ผมใช่ครับ
มาจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3ปี
โอ้โหครับ
มันไม่ใช่ว่าปลูกปุ๊บมันขึ้นเลยถั่งเช่าเอาตรงๆมันไม่ใช่ถั่วงอก
<laughs> ใช่ นึกว่าอย่างนั้นครับ
ที่คุณปลูกปุ๊บ 3-4 วันคุณกินได้
ก็เราไปดูมาแล้วที่ฟาร์มมันก็นึกว่าง่ายไงฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับถั่งเช่าคุณต้องใช้เวลาปลูกอย่างน้อย3เดือน
อ๋อมันไม่ใช่อย่างนั้น ครับ
นะครับมันถ้าพูดถึงเลี้ยงยากไหมเหมือนกับคุณเลี้ยงเด็กแรกเกิดนะครับ
อ๋อ ครับ
ถั่งเช่าเหมือนเด็กแบบเบาะเลย
ครับ
นะครับทำอะไรไม่เป็นคุณต้องทำทุกอย่างให้เขา
อืมอืม อืม
นะครับแล้วเป็นอะไรที่คุณทิ้งไม่ได้
โอ้โห
คุณปลูกอย่างอื่นคุณทิ้งคุณไปไหนก็ได้ครับแต่ถั่งเช่าคุณทิ้งไม่ได้ครับ
ใช่ ใช่ ไปทำงานที่เรารักดีกว่าท่านผู้ชมครับแล้วให้คนที่เขาดูแลใกล้ชิดกับถั่งเช่ามีประสบการณ์เนี่ยทำให้เรากินปลูกให้เรากินนะครับเราก็จะลงทุนได้เหมาะสมกับที่เราจะซื้อได้นะผมดูแล้วมันเอามาผสมอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับของคุณเอกสิทธิ์เนี่ย
คือเราทำตั้งแต่เป็นแคปซูลทำเป็นชาทำเป็นกาแฟ
ฮะ ฮะ โอ้โห
นะครับนี่คือในส่วนของตัวที่เป็นอาหารเสริมนะนอกจากนั้นพวกอย่างเครื่องสำอางเราทำสบู่ทำครีมทำเซรั่มทำกันแดด
อือหือ
นะครับเราก็พยายามแตกลายออกไปให้หลากหลายเพราะว่าข้อดีของการทำเครื่องสำอางคือหนึ่งต้นทุนน่ะในเมื่อเราปลูกเองต้นทุนเราต่ำ
ครับ
พอเรามาทำเครื่องสำอางคือมันกลายเป็นเครื่องสำอางที่มีคุณภาพแต่ราคาเอื้อมถึง
อ๋อ
นะครับเราไม่ต้องไปจ่ายหลักพันไม่ต้องไปจ่ายเครื่องสำอางเซ็ตราคาแพงๆนะแต่คุณภาพเราอะสามารถไปถึงระดับนั้น
อืม ครับตอนที่คุณเอกสิทธิ์ออกไปต่างจังหวัดนะครับไปเดินสายไปแนะนำตรงโน้นตรงนี้มีสมาชิกเยอะหรือยังครับ
ตอนนี้สมาชิกเราณวันนี้ประมาณ
ประมาณกี่คน
27,000 กว่าคน
โอ้โห
ครับ
สมาชิกที่เป็นมาแนะนำมาอะไรกันเนี่ยนะครับ
ใช่ครับสมาชิกก็มีทั้ง คนที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยแล้วก็คนที่เป็นเขาเรียกผู้บริโภคด้วยนะซื้อกินซื้อใช้เนี่ยเยอะครับ
อืม ครับ คุณเอกสิทธิ์ไม่เป็นบอสกับเขาบ้างเหรอฮะที่กำลังดังๆกันตอนนี้มันเหมือนกันไหมธุรกิจนี้
คือ
นะ
ของเราเนี่ยอย่างนี้ครับ ระหว่างเครือข่ายกับแชร์ลูกโซ่
ครับ
บางคนยังมองภาพยังแยกไม่ออก นะครับ
ครับ
แชร์ลูกโซ่ถ้าเราเห็นเนี่ยโอเคเราเห็นแล้วข่าวออกมามันคือแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่เขาจะไม่เน้นสินค้า
ครับ
นะครับเราจะเห็นว่าสินค้าเราไม่เคยเห็นเลยเราไม่เคยเห็นการโปรโมทหรือนู่นนั่นสินค้า
ครับ จริงจริงครับ
นะ รายได้ที่เกิดขึ้นมันไม่เกิดจากการขายสินค้า
อื
ถูกไหมครับแต่ของเราเนี่ยนะรายได้มันเกิดขึ้นตั้งแต่คุณขายสินค้ากล่องแรก
ม ครับ
เพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายรายได้ที่เกิดขึ้นรายได้จะเกิดได้คุณต้องขายสินค้ารายได้ถึงจะเกิด
ครับ
นะครับนี่คือเครือข่าย
อื
นะครับนั้นรายได้คุณจะเกิดในหลังของคุณต้องขายสินค้า
ม ต้องขายสินค้าคุณเอกสิทธิ์ถึงได้พยายามจะเน้นเวลาประชุมงานสัมมนาผมเห็นว่าจะพูดถึงว่ามันมีประโยชน์อย่างไรถั่งเช่าพยายามเน้นสินค้าทุกตัว
รายได้ ใช่ครับ เราเน้นสินค้าหมดครับไปไหนมาไหนเราจะติดสินค้าไปตลอดนะครับสินค้าในโกดังในคลังสามารถตรวจสอบได้หมด
ครับ ผมไม่ค่อยเห็นพูดถึง
นะครับ นะนี่
การเป็นเครือข่ายเท่าไหร่เลยอะครับ
คือการเป็นเงินผมมองว่าวันใดวันหนึ่งที่คุณทานถั่งเช่า แล้วคุณสุขภาพดีคุณไปบอกต่อ
ครับ ครับ
กินมาแล้วเนี่ยดีนะคุณไปบอกต่อคนรู้จักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันคือเครือข่ายตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เหมือนเรา เดินเข้าห้างสรรพสินค้า หรือเราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนึงเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยเราไปบอกเพื่อนไปกินอย่างเงี้ยมันก็คือลักษณะเหมือนกัน
ครับ อื มอืม
คือการแนะนำ
ครับมันก็กลายเป็นลักษณะเครือข่ายไปเป็นการตอบแทนขอบคุณที่คุณไปแนะนำก็มีรายได้จากบริษัทให้มอบให้เพราะว่าคุณมีค่าใช้จ่ายต่างๆแนะนำคุณก็ได้บุญด้วยได้สุขภาพดีให้กับคนที่ท่านรัก
นะครับ ใช่ครับมันคือ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอย่างที่ผมเรียนว่า
ใช่ไหมครับ อืม
รายได้มันเกิดจากที่คุณขายสินค้าเพราะคุณไปบอกเขา เขาซื้อสินค้าโอเคคุณได้ตังค์
ครับ
นี่ครับระบบมันจะเป็นแบบนี้
มีหน้าที่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเรื่องประโยชน์ของสินค้าของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
New Success World นะครับท่านผู้ชมครับเรามีสำนักงานติดต่อได้ที่ไหนกันบ้างครับ
คือตอนนี้สำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีก็คือที่เดียวกับฟาร์มนะครับแล้วเราก็มีที่
ครับ โอ้ครับ
กรุงเทพนะที่เนี่ยลาดพร้าว
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสาขากรุงเทพมหานคร
อืม ครับ
นะแล้วก็มีสาขาที่ภาคอีสานจังหวัดยโสธร
โอ
นะตอนนี้เรามีอยู่ 3ที่
้ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าที่ไหนใกล้ก็ไปที่นั่นหรือจริงๆแล้วเราก็สามารถติดต่อผ่านทีมงานแอดมินได้ นะครับซึ่ง
อืม
เรื่องการส่งของเราส่งฟรีทั่วประเทศไทยอยู่แล้วครับ
ครับบางคนก็ซื้อไปกินเฉยๆได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ไม่ต้องบอกใครบอกเมื่อกี้เจอบางคนบอกขายไม่เป็น
ใช่ครับคุณซื้อไปกินนะคุณสุขภาพดีคุณก็ไม่ต้องบอกใครก็ได้
<laughs> ครับ ครับอ๋อครับ
นะครับไม่เป็นไรครับของเราเนี่ยนะขอให้คุณได้ดูแลตัวเอง
ครับเมื่อซื้อไปกินแล้วถูกใจบอกต่อบริษัทก็มีรางวัลอะไรให้อะไรอย่างนี้เป็นธรรมดาใช่ไหมครับอย่างนั้นนะครับก็ดีใจมากเลยนะครับคุณเอกสิทธิ์เบื่อหรือยังครับผมเห็นคุณไปที่ไหนก็ไปอธิบายเกี่ยวกับสินค้าอธิบายเกี่ยวกับการแนะนำเงี้ยโอ้โหมันทำให้มีความรู้สึกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
มันมีอะไรพัฒนาเพิ่มขึ้นไหมครับ
คือในมุมผมเนี่ยผมมองว่าไอ้สิ่งที่เราทำทุกวันทุกวันเนี่ย มันเป็นการช่วยคน
อ่าครับ
นะช่วยคนอะไรหนึ่งคนที่กินน่ะถามว่า บางทีคนสุขภาพดีเขาก็ไม่สนใจหรอกครับถูกไหมครับเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยสุขภาพเขาดีเขาแข็งแรงเขาก็ไม่กิน
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคนที่บริโภคถั่งเช่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ป่วยหรือคนที่สุขภาพไม่ดี
ครับ ครับ
นะเขาป่วยเขาสุขภาพดีพอเขากินเขาดีขึ้น
ครับ
ไอ้เราในฐานะที่เป็นผู้ผลิตเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะมันให้ประโยชน์กับคน
อืม
มันทำให้คนที่ป่วยสุขภาพดีขึ้นนะหรือแม้กระทั่งทำให้คนที่ไม่มีรายได้สามารถสร้างรายได้ได้สามารถสร้างอาชีพจากสินค้าของเราได้
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือความสุขที่เราได้
จริงๆแล้วมีระบบใช่ไหมครับมีระบบที่จะอธิบายให้ฟังว่าคุณช่วยแนะนำแล้วคุณจะได้อะไรยังไงบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องยาว
มีครับ ใช่ครับ
เป็นเรื่องของการที่คุณต้องมาตั้งใจฟังเองมันสนุกอ่ะถ้าเราพูดเก่งเราสามารถเอาของดีๆเนี่ยนะครับมีคุณภาพเนี่ยเอาไปแนะนำชี้จุดดีให้คนเห็นและรับประทานแล้วสุขภาพเขาดีเข้ามาซื้อท่านก็จะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้อะไรต่างๆที่บริษัทจะให้ใช่ไหมครับคุณมาคุยกันเองมาคุยกันกับตัวแทนจำหน่ายเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะอธิบาย
ใช่ครับ
ตรงนั้นมันสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณเอกสิทธิ์ก็มีช่องทางในการที่จะแนะนำผมเห็นคุณมีไลฟ์สดด้วยใช่ไหมฮะการอธิบายทุกวันพุธเนี่ยคุณสามารถที่จะอธิบายโดยไม่พูดคำว่า
ใช่ครับ
Global Plus สักคำเดียว
ไม่มีครับ
ใช่ไหมฮะไม่มีการพูดถึงสินค้าของตัวเองเลยครับท่านผู้ชม
คือเราเป็นการตอบถามเช่นสมมุติว่าโอเคเราคุยกันเราตั้งโจทย์ว่าโอเคเราคุยกันเรื่องของสุขภาพ
มีการสงสัยอะไรก็ถามคุยกัน ครับ
ว่าโอเคคุณมีสุขภาพอะไร
ครับ
คุณมีปัญหาอะไรอ่ะคุณถามมา
อืม
ถ้าเรารู้ว่าโอเค ปัญหาตรงนี้มันแก้ยังไงเราตอบได้เราตอบให้ครับเพราะนั้นจะเป็นการสื่อสารเป็นการโต้ตอบเป็นการถามตอบกันนะครับในมุมของสุขภาพหรือพูดง่ายเหมือนกับเป็นการเสวนากันเรื่องของสุขภาพ
ครับ จริงๆผมว่าเป็นเรื่องของเสวนาเรื่องของสุขภาพมากกว่าเพราะว่าคุณเอกสิทธิ์คุยเรื่องสุขภาพทั่วไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับข้อคิดต่างๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเนี่ยบางทีนึกไม่ถึงเลยหลายอย่างคุณอธิบายสิ่งที่ยากให้คนเข้าใจง่ายๆ
ครับ
ทำให้คนหันมาสนใจสุขภาพตัวเองด้วยนะครับโดยไม่พูดถึงสินค้าของเขาเลยครับแม้แต่อย่างเดียวแต่ถ้าท่านสนใจนะครับถั่งเช่ามีปัญหาอะไรข้องใจคนเรามันก็ต้องข้องใจมันจะมีข้อดีหมดได้ยังไงใช่ไหมครับมันอาจจะมีถามไหมครับว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราต้องมีข้อระวังยังไงมั่งในการรับประทานถั่งเช่า
ครับ คือ แน่นอนครับผมมองว่าทุกอย่างมันมี2ด้านหมดเหรียญมี2ด้านถั่งเช่ามันก็มี2ด้าน
ครับ
นะครับนะทีนี้ว่าในมุม มันดีไงเราก็บอกว่ามันดียังไงไม่ดีไงก็ต้องบอกว่ามันไม่ดียังไง
มีด้วยเหรอครับข้อที่จะต้องระมัดระวัง
นะครับ คือถามว่าถั่งเช่าต้องระวังอะไรนะครับสิ่งแรกเลยถั่งเช่าเนี่ยนะ ส่วนประกอบนะทั้งหมดเลยเนี่ยโอเคเรารู้ว่ามันมาจากเห็ด ถูกไหมครับถั่งเช่าคือเห็ดสายพันธุ์หนึ่ง
เหตุครับครับครับ
นะครับนะซึ่ง ภาษาอังกฤษมันเขียนว่า mushroom
ครับ
ส่วนโอเคนะชื่อมันคือ cordyceps
ครับ
นะครับถามว่า คนแพ้เห็ดแน่นอนคุณก็กินถั่งเช่าไม่ได้ ถูกไหมครับเพราะถั่งเช่าเป็นเห็ด
ใช่ใช่ใช่
คุณแพ้เห็ดชนิดนู้นนี่แน่นอนครับคุณก็จะทานถั่งเช่าไม่ได้อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
แพ้เห็ด ครับ
นะส่วนประเด็นอื่นถามว่ามีไหมเรื่องของถั่งเช่าผมมองว่าประเด็นหลักจะมีเรื่องของการแพ้เห็ดเท่านั้นเพราะประเด็นอื่นเนี่ยถั่งเช่าแทบจะกินได้ตั้งแต่เด็ก ยันผู้สูงอายุกินได้หมด
ครับ
นะครับ
อย่างน้อยการรับประทานก็ดีกว่าไม่ทานใช่ไหมครับอาหารพวกนี้
คือมุมผมเนี่ยผมมองว่า เราอย่าไปมองว่าถั่งเช่ามันเป็นยา
ครับ
ถ้าเรามองว่ามันเป็นผัก
ครับ
มองว่าเป็นเห็ดถามว่าทุกคนกินผักได้ไหมแน่นอนครับมันเป็นเรื่องปกติของทุกคนที่ทานผักได้อยู่แล้ว เรากินผักกินเห็ดมันคือเรื่องปกติ
ครับครับ ครับ
ของมนุษย์เราปกติ
จริงๆแล้วถั่งเช่ามีประโยชน์มากเลยนะครับถ้าเล่าไปนี่มันทุกด้านเลยที่ผมฟังคุณเอกสิทธิ์พูดมาทุกวันพุธเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์มากเลยถั่งเช่าเนี่ยนะครับน่าสนใจแล้วก็น่าที่จะมาศึกษาให้ลึก
คือถั่งเช่านะณวันนี้มันถือว่าเป็นสมุนไพรอันดับหนึ่งนะครับหรือพูดง่ายคือราชาสมุนไพร
อ๋อครับ ครับ
นะครับซึ่งผมมองว่าการที่เป็นราชาสมุนไพรนั่นนะครับมันต้องแตกต่างจากสมุนไพรตัวอื่นอยู่แล้วนะถ้าให้สรุปง่ายๆพูดง่ายคือถั่งเช่ามันมีสารออกฤทธิ์ทั้งหมด21ชนิดนะวันนี้
อืม
นะหมายความอะไรหมายความว่าถ้าคุณไปกินสมุนไพรตัวอื่นอย่างเช่นยกอย่างสมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ ครับ จริงๆครับ
มะนาว ซึ่งสมุนไพรไทยส่วนมากจะมีสารออกฤทธิ์แค่1หรือ2ตัวเท่านั้น
อืมครับ
แต่พอกินถั่งเช่า21ตัวนี่คือความแตกต่าง
ครับ
แน่นอนครับพอคุณกินไป1แคปซูล สาร21ตัวไปอยู่ในร่างกายมันก็ทำหน้าที่21อย่างถูกไหมครับ
ใช่ครับ
สารตัวไหนก็เป็นทำหน้าที่ของมัน
ครับ
นี่มันเยอะครับ
โอ้ถั่งเช่ามีอย่างนี้เลย
มันก็เลยส่งผล
เออครับ
ให้ร่างกายคุณดีขึ้นร่างกายคุณแข็งแรงขึ้นฟื้นตัวได้ดีขึ้นเพราะด้วยสารออกฤทธิ์มันเยอะ
อืม ครับ ครับ อืม
นะคุณไม่ต้องไปกิน ยาทีเดียว21เม็ดนี่คุณกินเม็ดเดียวแต่คุณได้สาร21อย่าง
ครับ ครับ
นะนี่คือความแตกต่างนี่คือว่าทำไมถั่งเช่ามันถึงแพง
แล้วราคา
ทำไมถั่งเช่ากิโลเป็นล้านทำไมมันถึงแพงเพราะว่าด้วยมันอุดมไปด้วยสารต่างๆเยอะเนี่ยคือจุดที่ทำให้มันแพงและที่สำคัญไปกว่านั้นสารทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถไปกินสมุนไพรอื่นมาแทนได้
ครับ อืม ครับ
เพราะอะไรครับเพราะถ้าสมมติว่าเรากินถั่งเช่าเราได้สารนู่นนี่นั่นแต่เพิ่เราไปกินอย่างอื่นไปกินมะระไปกิน ตำลึงไปกิน อย่างอื่นเราไม่ได้สารเหมือนถั่งเช่าถั่งเช่าจะไม่แพงเลย
อ๋อครับ
เพราะอะไรครับเพราะมันกินอย่างอื่นแทนได้ไงครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ที่มันแพงเพราะอะไรสมุนไพรหรือสารในถั่งเช่าเนี่ยมันไม่สามารถกินสมุนไพรอื่นทดแทนได้นี่แหละครับมันเลยทำให้แพง
โอ้โหแล้วคุณเอกสิทธิ์คิดว่าถ้าคนเข้าใจถึงประโยชน์ของถั่งเช่าขนาดนี้แล้วเนี่ยต่อไปเราจะขึ้นราคาไหมครับถ้าหากว่าคนเข้ามากินกันเยอะขึ้น
คือ ในมุมผมเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับซีเรียสหมายความอะไรหมายความว่าเราเข้าใจหัวอกของคนผู้บริโภค
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นเรื่องการขึ้นราคาเนี่ยเป็นอะไรที่ผมมองว่าโอกาสขึ้นค่อนข้างยากเพราะว่าเราขายมาเกือบ10 ปีเราไม่เคยขึ้นแม้แต่บาทเดียว
อืม อืม
ราคาเราก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่
ครับ
นะครับนะเพราะผมว่ามันเป็นอะไรที่การตัดสินใจแรกๆของผู้ซื้อเลยเรื่องของราคาเพราะนั้นการขึ้นราคาด้วยที่
อืม
เราปลูกเอง เราเพาะเอง เราทำทุกอย่างเองหมดเพราะนั้นตรงนี้ผมมองว่าต้นทุนเราไม่ได้สูง
ครับ
เพราะนั้นในเมื่อต้นทุนเราไม่สูงต้นทุนไม่เพิ่มเราก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มราคาครับ
อืมอันนี้ก็คือนอกจากจะเวลาขายมากก็ได้เงินมากแล้วนะครับพัฒนากันขึ้นมาอย่างน้อยก็เป็นเพื่อสุขภาพของประชาชนคนไทยด้วยนะครับตอนนี้มีการร่วมสนุกเข้ามาคำว่าครอบครัวของ
ครับ ใช่ครับ
New Success World เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างและเป็นยังไงฮะอยากจะมาเป็นครอบครัวด้วย
คือคำว่าครอบครัวเนี่ยเรามองนี้ครับเราไม่ได้แค่ว่า จะขายสินค้าให้คุณอย่างเดียว
ครับ
บางหลายหลายอย่างที่เราเจอมาคุณจ่ายตังค์คุณได้สินค้าจบ ถูกไหมครับที่อื่นจะเป็นงี้จ่ายตังค์เอาสินค้าไปจบแต่ที่เนี่ย
อืมครับ ใช่ใช่
คุณจ่ายตังค์คุณได้สินค้าปุ๊บ
อืม
นะเรามีการติดตาม
อ๋อ
พี่กินแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณลุงคุณป้ากินแล้วเป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นไหมมีอาการอะไรไหมมีนู่นนี่ไหมคือเราพยายามดูแลคุณเหมือนคุณคือครอบครัวของเรา
ครับ ครับอืม อืมอืม อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราให้คุณคือมากกว่าสินค้าคือการบริการ
โอ้โห
นะครับ
ครับ
เราเป็นห่วงคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะกินไปเป็นยังไงดีขึ้นไหมร่างกายเป็นยังไงคือเราติดตามผลตลอดครับ
อืม ครับ ครับ 27,000 คนเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยนะครับเราไม่ทอดทิ้งแม้แต่คนเดียว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหดูแลอย่างดีแล้วยังมีการนัดรวมกันใช่ไหมครับนัดไปสัมมนาต่างจังหวัดแต่ละที่ที่ไปใกล้ๆกันก็มาแล้วก็ยังมีการท่องเที่ยวด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะมีท่องเที่ยวเช่นสมมุติว่าโอเคอย่างบางคนเนี่ยที่เขา
อ่า
สร้างงานสร้างอาชีพจากตรงนี้เขาหารายได้จากตรงเนี้ยนะครับเราก็จะมีแบบว่าโอเคใครที่ทำเป้าได้ทำยอดได้เราก็พาไปเที่ยว เพราะว่าถือว่าคุณทำงานเหนื่อย
<chuckles> ครับโอ้โห โอ้โห
เราก็ถือว่าโอเคเราพาไปเที่ยวพาไปพักผ่อนพาไปรีแลกซ์
อื้อฮือ
ลักษณะแบบนี้
มันเป็นวิธีการที่ดีมากที่ทำให้
มันก็ทำให้คนที่
คนรักกัน
เขาก็อยากเฮ้ยฉันเฮ้ยอยากไปเที่ยวนะเอาเขาก็พยายามเหมือนกับประมาณว่าโอเคเขาก็พยายามสร้างตัวเองให้ได้ยอดอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นการกระตุ้นไปอีกทางหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ พอเรียกเที่ยวด้วยกันแล้วก็รักกันสนิทกันมากขึ้นใช่ไหมครับอยากจะช่วยเหลือกัน
ใช่ครับ มีทั้งเที่ยวมีทั้งบางทีเราก็จัดอบรมจัดสัมมนา
อ๋อครับ ครับ
คือเราไม่ได้พาเที่ยวเดียวเราสมมติว่าเรามีคอร์สที่จะแบบ เพิ่มพูนความรู้ให้คุณด้วย
อืมใช่ครับ
นะครับเพิ่มทักษะให้คุณเพิ่มวิธีการคือเราสอนคุณทุกอย่าง
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นเรามองว่าอันเนี้ยนะถ้าใครยึดเป็นอาชีพเนี่ยคุณสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างความมั่นคงนะครับของตัวเองได้เลย
ครับ โอ้โห ผมว่าที่คุยกันมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับอยากจะให้ท่านเข้าไปฟังท่านประธานเอกสิทธิ์อันนี้เปิดเป็นสาธารณะไหมครับ
เปิดสาธารณะตลอดครับ
สาธารณะเลยใครก็ได้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ไม่เคยลบนะทุกไลฟ์ที่ไลฟ์ก็คือมันเป็นความรู้ครับเราก็
ครับ ครับ
นะสามารถไปดูย้อนหลังได้หมด
ครับซึ่งฟังแล้วรับรองท่านจะไม่เบื่อเพราะว่าจะคุยแบบกันเองธรรมชาตินะครับแล้วโดยเฉพาะคนที่สงสัยข้องใจว่าถั่งเช่ามันมีปัญหาอะไรมีข้อสงสัยยังไงทุกอย่างมีประโยชน์อะไรยังไงอย่างนี้เป็นอย่างนี้กินยังไงอะไรในนั้นจะมีการคุยกันบอกหมดและแถมยังเป็นข้อมูลนอกเหนือจากนั้นอีกนะครับเป็นข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพผมอยากให้ท่านผู้ชมเข้าไปชมนะครับซึ่งผมก็จะขึ้น
ครับ
ที่ให้เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับว่าเข้าไปดูได้ยังไง
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมลองจดไว้นะครับแล้วเข้าไปลองดูนะครับทุกวันพุธเวลาสัก
เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปครับ
สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะครับคุณเอกสิทธิ์ก็จะมาคุยและท่านจะติดใจครับเป็นแฟนประจำแน่นอนเดี๋ยวมีอะไรก็จะต้องคุยกันต่อตอนนี้ในช่วงชีวิตของคุณเอกสิทธิ์ยังไม่เข้าขั้นผู้สูงวัยเลยเนี่ยนะครับมาทำขนาดนี้แล้วงานหนักนะครับ
ได้ครับยินดีครับ คือเรามองว่า
งานหนักมาก
วันนี้เราไหว ถ้าเราอายุมากกว่านี้เราอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้ นะเพราะนั้น
ผมเห็นคุณไปทั่วเลย
ผมมองว่าในมุมเนี้ยเรามองว่าเรามีแรงเราไปครับ
ครับ
เราไหวเราไปเลย
ครับ
อีกสัก10 ปีอายุเรามากกว่านี้แน่นอนเราไปอย่างนี้ไม่ได้แล้วแต่น้อยไอ้สิ่งที่เราทำไปเรื่อยๆมันส่งผลต่อผู้คนมันทำให้ทุกคนสุขภาพดีขึ้นมันทำให้ทุกคนมีรายได้มากขึ้นเนี่ยตรงนี้เราคือความสุขนะครับ
ครับ จริง ครับถ้าอย่างนั้นนะครับก็ให้กำลังใจกับประธานเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญนะครับที่ตั้งใจมากที่สุดที่จะให้บริษัท New Success World เนี่ยเป็นที่พึ่งของคนได้รู้จักและดูแลสุขภาพของตัวเองมีโอกาสหน้าจะมาคุยกันเพิ่มนะครับยังมีคำถามอีกมากมายที่จะต้องคุยท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อเป็นครอบครัวของ
ยินดีครับยินดีครับ
New Success World ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ